Good morning นะคะทุกคนดูเห็ดนะคะ ดูนี่ค่ะ ใต้ใบไม้ดูสิใช่ไหม นี่ นี่ นี่ดูนี่ ดูดอกนี้ค่ะ ออกมาข้างบนใหญ่เลยโอ้โห ทำไมใหญ่อย่างนี้ ดูนี่ค่ะ สวยงามมากเลย นี่อะไรนูนๆอย่างนี้ ไม่ใช่
ใช่เลยนี่นั่นก็เหยื่อนี่ก็เหยื่อ
เหรอ
นั่นนะนั่นก็สองดอก
เห็ดบานเลยเหรอ
นะนั่นก็สองดอกนี่
โว้เห็ดเยอะเห็ดเยอะ
เจอละเจอละโน่นโน่นดูดู
ไหนดูสิ โอ้ ทุกคนค่ะ โอ้ดูไม่เห็นเดี๋ยวไปใกล้ๆกัน
เดี๋ยว
มาดูดอกนี้ค่ะทุกคน โห
เดี๋ยวทำพิธีก่อน
<laughs> ทำพิธี
นี่ก็น่าอีกจะดอกหนึ่งนะนี่ นี่ใช่อยู่นะเนี่ย
ทุกคนตรงนี้มีเห็ด ดูเห็ดใหญ่ขนาดไหนดูสิค่ะ
นี่
โอ้โห
โอ้
แน่นมากเลยแน่นปึ๊กเลยทุกคนโอ้
โอ้
ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ดู โอ้โห โอ้ยมือยกไม่ไหวเนี่ยเจ็บมืออยู่ด้วย นะนี่ดูกันทุกคน เออตัดขาเลย
ตัดขาเนาะ
โอ้โหทำไมมันใหญ่ขนาดนั้นเนี่ย
โอ้ยตัดไม่ได้แล้วมันใหญ่เกินไป
ทำไม มันใหญ่อะไรเบอร์นี้เนี่ย
โอ้โถ
โอ้โห
โอ้โถมีหนอนนิดนึง เอาไปตาก
ปีนี้ยังไม่ได้เจอเห็ดใหญ่ขนาดนี้นะคะนี่เป็นดอกแรกที่เราเจอใหญ่สุด
ที่ใหม่มองใหม่
ที่ใหม่ที่ใหม่
ดีแล้วปีหน้าจะได้
เอาไปใกล้ๆหน้าหน่อยสิดูซิมันใหญ่ขนาดไหน
ทำให้ค่อยอายเลยค่อย
ไม่ใช่ยกขึ้นมา <laughs> เออเอาทางหัวนั่นมาทางนี้สิโอ้ยใหญ่กว่าหน้าอีกใหญ่กว่าหัวอีกทุกคนดู โอ้โหสุดยอดเลยอะ
นี่ขี้มูกบ่
<laughs> มีก็มองไม่เห็นหรอก โหมาดูดอกนี้กัน อ่ะปิดปิดปิด สุดยอด นี่แหละค่ะเก็บเห็ดแบบนี้แหละค่ะสนุก
โอ้ใส่คุเจ้านี่เต็มแล้วเนี่ย
<laughs>
นี่แข็งๆอยู่
เปิดดูสิ
นาน
โอ้ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เห็ดผึ้งหวาน
ว้าย
ไอ้เอา
เอาตัวใหญ่ๆนั่นดีกว่า
ไหน
เดี๋ยวดูดีๆนะ
มา เดี๋ยวนะดู มัน ดูมัน
ไม่มีใครแตะเลย
โนนขึ้นมานะคะ หวังว่าจะใช่นะคะ
เดี๋ยว โอ้ยใช่ใช่
ใช่ใช่มันแน่นๆดูนี่นะคะถ้าถ่ายแบบนี้ก็จะเห็นมันโนนๆขึ้นมา นี่
นี่โอ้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 
โอ้ยโอ้ยโดน <laughs> ตัวเอง
โอ้โอ้นึกว่าจะ
ทำมัน
ก็ไม่เท่าไหร่เนาะ
ไม่มันแก่แล้วไงมันสูงขึ้นมา
โอ้ ตาก ได้นี่ แต่แนวตากละ
ได้ มันไม่ค่อยเป็นหนอนนะถ้าหากเป็นอยู่ที่แบบนี้นะคะ แต่ถ้าอยู่มีแต่ดินนี้ก็จะเป็นหนอน โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ 2-3 ดอกเต็มถัง <laughs> ว้าวอย่า
เดี๋ยวใครมา
ดีนะที่ใกล้ๆรถนะคะแบบเห็ดใหญ่แบบนี้ ใช่ปะ ไหน ไหนดูสิ
ใช่ก็นี่
โอ้มันขึ้นมาข้างบนแล้วนี่
เอา
<laughs> สั้นๆ
อันนี้ก็ใช่ นี่
ตรงนี้ใบไม้ไม่หนาไง
โอ้โอ้โอ้หนอนด้วยนี่
ใบไม้ไม่หนา ไม่มีหรอก
นี่
โอ้มีอยู่เนาะ
โอเค สำนีก็เอา โอ้หนอน
เมื่อกี้ยังชมอยู่ว่า
มันแถวนี้มันต่ำ
เมื่อกี้ยังชมอยู่ว่าไม่ค่อยมีหนอนโหหนอนเต็ม <laughs>
มันต่ำเลย เห็นไงเลยดิ
โอเค ไปเลยขุดเลย ขุดเลย นี่
โอ้แน่นแน่น
สองดอกเด้อ
อืม อืม
บานหมดเลย
โอ้
ยังไม่มีหนอนนี่นะ มีแล้วเนาะ
มี เธออยากได้เห็ดไปตากไม่ใช่เหรอ
ไม่ถ้าหากว่าหาทางนี้ไม่ได้แล้วก็ไปเก็บเห็ดตาก หมายถึง
อันนี้ก็เห็ดตากแล้ว
แต่ถ้าทางนี้มีเราก็ไม่ไปทางนู้นเมื่อกี้ก็หาไม่ได้ไง เมื่อกี้ก็นึกว่าไม่มีเห็ดก็จะไป แถวที่เราเคยไปทางนู้นนะคะ เพราะว่ามีเห็ดบานเยอะจะเก็บมาตาก
นั่นเน่าแล้วนั่น
นี่ค่ะ
โอ้
เห็ดเน่าแล้วโอ้โห
โย
โอ้เยอะเลยค่ะทุกคน ไหนดูดอกนี้สิ ดอกนี้น่าจะยังโอเคอยู่ใช่ปะ โหไม่ได้แล้วนะเนี่ย เน่าหมดเลย อันนี้ตักได้ไหมเนี่ย
ตักได้นะ โน่นโน่นก็มีโน่น เห็นไหม
เสียดายเสียดาย คราวหน้าเรารู้แล้วว่าทางนี้จะออกก่อน
ปีหน้านี่
ปีหน้า
ปีหน้านี่อุ้ย คักแล้ว
เราเคยผ่านแถวนี้แต่ว่าเราไม่เคยมาเจอเห็ดเพราะว่าเรามาช้า
เราเดินเราขับรถ
มาไม่ถูกเวลา
ไปอยู่
เคย
มันอาจจะไม่มีปีที่แล้ว โอ้คู่คอยเต็มละ
<laughs> กี่ดอก3ดอกใช่ไหม
5 ดอก
5ดอก
อันนี้นะดอกนั้นน่ะ
ไหน
ไม่เห็นเหรอนั่นน่ะ
<laughs> เห็ดไม่ได้เรียกเราเนาะ ตรงนี้ค่ะดู อุ้ยดอกนี้จะสวย ดูค่ะทุกคน โอ้โห นี่แหละชอบแบบนี้นี่แหละดู โอ้โหนี่ไง เจอแล้วของสวย อุ้ยตัดหนา <laughs> เสียดาย
มีด มันไม่มีมีดไง มีดดีๆมัน หายาก
มีดีๆหายาก
ขุดดีกว่านะ
นั่นแหละ พอละ
แท็กซี่ไปทางใด
ตรงนี้อีกเบบี้ นี่ นี่ โอ้โห โอ้โห
เน่าละ
ยังใช้ได้อยู่ไปตาก ตัดให้มันหมดกลับไปจะได้ไม่ต้องตัดอีกที นี่
แล้ว เจ้าเก่งเนาะ
<laughs> ยอมรับ นี่โอ้โห
เนาะมันแห้งแล้วด้วยนี่
ตาก
มันยังแห้งแห้งหน่อยนึง นี่
ไม่เป็นไรไปตาก
เบอร์3เนี่ยตากหมดละเดี๋ยวนี้ราคามันไม่ดี
ดูสิอันนี้ใช่ไหม นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะสูงแบบนี้เลยดู ตรงนี้นะคะ โอ้ยนี่ ไม่ดูดีๆดูออกมาข้างนอกนี่ โอ้โห ดูสะอาดสะอ้าน นี่ค่ะ
Baby, นี่กองนะนี่กองมันหายหาย ยิ้มตาหนังหายไปละ
หนักค่ะหนักหนัก น้ำหนักไม่ดีมาก แต่ว่าเราก็เอาไปตากแล้วเนาะ ปิดกลบหลุมเขาดีๆทุกคนค่ะดูตรงนี้ค่ะ ทำไมมันใหญ่อลังการขนาดนี้ อันนี้อาจจะเป็น2ดอกหรือ3ดอกเพราะว่ามันใหญ่มากดูนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดนะคะดูสิ ใช่ไหม เพราะว่ามันใหญ่เกิน <laughs> นี่ โอ้โห ทุกคน สวยมาก <laughs> โอ้ย สุดยอดจริงๆค่ะทุกคน ทำไมมันสวยขนาดนี้เนี่ย โอ้โห3ดอกดูนี่ ดูค่ะ โอ้ <laughs> โอ้ดีใจสุดๆเลยค่ะทุกคน ดูตรงนี้อีกนะคะ ตรงนี้ก็อีกดอกตรงนี้ก็อีกดอกนะคะดู โอ้โหอยากให้เพื่อนๆได้มาเห็นจังเลยค่ะ ทุกคนค่ะ เห็ดเห็ดเห็ด <laughs> ส่วนมากแคทก็จะไม่ค่อยแบบ เวลาเห็นเห็ดแล้วก็แบบ ไม่ค่อยอะไรยังไงอะ โชว์แบบนี้อะนะคะ ดูนี่ ทำไมมันสวยจังเลยคะ สวยสุดยอด โอ้โห ตรงนี้ก็จะอีกดอกนะคะนี่ <laughs> สุดดีใจเลยวันนี้ นี่ ดูนี่ค่ะ ถ้าโตมาก็จะแบบเหมือน3ดอกเนี่ยนะคะ นี่ ดูนี่เลยค่ะ โอ้โหสุดยอดแล้วค่ะ ทำไมมันสวยขนาดนี้เนี่ย ดูนี่ค่ะ โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไง ไม่รู้จะบรรยายยังไงค่ะทุกคน นี่นะคะ ดูดอกนี้ ดู นี่ 3 ดอกนะคะ ดูทางนี้ นี่ นี่ดูทางนี้ค่ะทุกคน ดูทางนี้ ทำไมถึงได้สวยขนาดนี้เนี่ย นี่ เก็บมา โอ้โห นี่ <laughs> โอ้ย ดีใจมากเลยที่ได้เจอเห็ดแบบนี้นะคะ อ่ะ หักเชื้อของเขาไว้ตรงนี้นะคะ ปีหน้ามาเก็บอีกนะคะ นี่ มา เก็บดอกนี้ นี่ นี่ค่ะ อ่ะ เราเห็ดใหญ่เนาะ เห็ดเล็กเอาไว้เป็นเชื้อนะคะ เดี๋ยวให้พี่ลูกมาตัดขาเห็ดก่อน
เจ้าเฮ็ด เฮ็ดปานนั้นบ่
เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ
เหรอ
เมื่อกี้พี่ลูกไม่ได้เห็นเดี๋ยวจะเปิด วิดีโอให้ดู
โอ้เบอร์ 3สวยเนาะ
สวยมากเลย
สวยเท่าไหร่ก็เอาไปตาก โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เบาๆเบาๆ
บ่มักเฮ็ดใหญ่นะ
โอ้ย
มักของใหญ่
เบอร์นี้แหละค่ะทุกคนเอาไปกินอร่อยที่สุด
ของข้อยก็เต็มแล้วเด้
เห็ดมันใหญ่
ปีหน้ารวยแล้วมองนี่
โอ้
โอ้บ่มีแมงเหรอ
ไม่มี ว่าใบไม้มันหนาไง
ได้หมู่เดียวนี่วะเจ้า
เมื่อกี้ได้ดอกหนึ่งอยู่ตรงนู้น นู่นตรงนู้นก็อาจจะมีดอกหนึ่งนี่เนี่ยแต่เมื่อกี้
ไปที่โน้นได้ที่ละดอก
ตรงเนี้ย เห็นอยู่ตรงนี้แล้วไปไม่เป็นเลย นั่นนั่นตรงนั้นอ่ะอาจจะมีอีกดอกนึง ปิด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 
ไหนตรงไหน
ปิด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  กบหลุมกัน กบหลุมดีๆปีหน้าจะได้มาเก็บต่อ
มากันมากัน
ดูสิอันนี้อีกดอกหนึ่งใช่ป่ะ ใช่ไหมใช่ไหม
เออใช่
ใช่ใช่
จังปัง
นั่น อือหือ นี่แหละเขาถึงเรียกเห็ดผึ้งหวาน มันก็จะหวานจริงๆด้วยแหละ <laughs> เปิดมาโห
เอาแมงออกก่อน โอเคนะ
ไหนดูถังสิ เต็มแล้ว
นี่นี่นี่ดูเห็ดคอย
โอ้โห
นี่ ได้
นี่แหละอยู่ใต้ใบไม้มันจะใหญ่แบบนี้
นี่ นี่ก็ได้แต่สำนี่เลยนี่
สุดยอดเลยอ่ะ นู่นตรงนู้นมีอีกนู่น
โอ้
ตาดีนะเนี่ย ใช่ด้วย ใช่จริงๆด้วย โอ้จะใช้ได้ไหมเนี่ยใช้ได้ ไปตากโอ้ แต่ละดอกเนี่ยโห สุดคำบรรยาย
เบิดคำสิว่าวบ่
<laughs> เบิดคำสิว่า
เช็ดนี่กัน
นี่ก็จะเป็นอีกดอกหนึ่ง เนี่ย โอ้มีหลายดอก โอ้มีอีกดอกข้างใน เกือบ <laughs> นี่ สองดอก <laughs> โอ้โห เกือบจะกลบหลุมแล้วนะคะเนี่ย โอ้ โอ้สวย ดูนี่ค่ะ อุ้ย อุ้ย ต้องขุด ขาของเขายาว ดู ตรงนี้จะเป็นอีกดอกหนึ่ง นี่ ตรงนี้อีกค่ะ โอ้โห ตรงนี้ก็จะสองดอกหรือเปล่า นี่ตรงนี้ดอกหนึ่ง ไม่มีหนอนเลยนะคะทุกคนดู ดูนะคะที่เดียวได้หลายดอกเลย ทำอะไรเนี่ย
ถ่ายให้เพื่อนๆดู
ดูค่ะทุกคน เมื่อกี้ตอนเปิดไม่ได้ถ่าย ดูนี่ค่ะ สวยงามมากเลย เก็บเก็บเก็บ
เก็บเก็บเก็บ
นี่ ขานี่สุดยอดละ
เบอร์หนึ่งล้วนๆ
โอ้สวยจริงๆ สีแบบนี้ 100% ไม่มีหนอน อ่ะตัดหน่อยสิ
อย่างนี้ไม่ตัดขูดเอา
เสียดายเนาะ
ถ้ามันไม่โตพร้อมกันนี่มันไม่
ไม่ได้แล้วล่ะนั่นน่ะ
เอาดอกหนึ่งดอกนั้นก็เสียหมดแล้ว
สุดยอด
ดูนี่ เต็มคุ
สองถังเต็มเมื่อกี้พี่ลูกเอาไปเก็บถังหนึ่งแล้วนะคะทุกคน นี่ ใช่ นี่ สองดอกอีกโอ้
สอง
เป็นคู่เป็นคู่ แพ็คคู่ น่ารัก
บทถึกรางวัลที่หนึ่งก็แล้วแล้วก็ยาแล้ว ได้เห็นก็พอแล้ว
ไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งมันก็แจ็คพอตเหมือนกันนั่นแหละ
นี่
<sighs> ไหน
นั่นน่ะ โอ้เหยียบเพชรเสียหมดเลยเนาะ
เจ้าแหละ
ดอกเดียว ดอกใหญ่
ไม่ใหญ่ โอ้สวยจริงๆเลยแถวนี้เห็ด ดูนี่ โอ้ข้างบน <laughs> ดูไปดูมา ใช่ไหม
อาจจะ
ทุกคนคะดูนู่น
จะเหยียบเห็ดละตี้
ไม่เหยียบ
ไม่ใช่
ดูไปดูมาโหดอกนี้ใหญ่เริ่มเทิ่มเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> อันนี้น่าจะสองดอกนะเนี่ย นี่สองดอกจริงๆเห็ดบานนี่ โอ้โห ยาวเลย โอ้เป็นหนอน ไม่เป็นไรเอาไปตาก นี่รถจอดแค่นี้เอง
โอ้ย เห็ดหลายเด้เครื่อง
ดูตรงนี้นะคะทุกคน นี่ โอ้โห โอ้ยทำไมมันลูสขนาดนี้โอ้โหทุกคน โอ้โหทำไมมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ย ดูนี่ ใหญ่มากค่ะทุกคน ดู สุดยอดจริงๆดูโอ้โหใหญ่จริงๆ ดู <laughs> โอ้ยหนักหนัก ไหนดูซิเต็มรถได้ยัง <laughs> ไปได้แล้วใช่ไหม
มัน มัดบอล มองใส่ละมันวางละ
ดูซิมีกี่ตะกร้า 2 4 6 8 9 โอ้โห
ย่านมันตก เอา โอ้ย หักละ
เอามาใส่อันนี้เลย ก็ทุบทุบทุบเต็มรถ
หก เจ็ด แปด เก้าไม่เต็ม
โอเค ไปกลับบ้าน ค่ะทุกคนนี่นะคะ เป็นผลงานของวันนี้นะคะ ได้เยอะเลย แต่ไม่ได้เบอร์ 1 เบอร์ 2อะเนาะ ก็เลยเอามาตาก ส่วนมากเห็ดที่บานๆนะคะ เราก็จะเอามาตากนะคะ ทุกคน นี่ก็ประมาณนี้นะคะของวันนี้ ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ แล้วอย่าลืมกดติดตามแคทด้วยนะคะ ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ